คุณหญิงย่าเรียกพริมมา มีเรื่องอะไรเหรอคะ
ช่วงนี้เราคงจะเจอแต่ปัญหาหนักๆสินะ สีหน้าดูไม่มีความสุขเลย
พริมมีความสุขดีค่ะ
เขาว่าสีหน้าและสายตามันหลอกกันไม่ได้ คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะทุกเรื่อง อย่าเอาความเดือดร้อนของตัวเองมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะ จะยอมแพ้ฉันได้หรือยัง
คนที่ต้องยอมแพ้เนี่ย คือคุณหญิงย่ามากกว่านะคะ พริมถามจริงๆเถอะค่ะ ทุกวันนี้คุณหญิงย่านอนหลับลงได้ยังไง ลูกหลานในครอบครัวเนี่ย ไม่มีครอบครัวไหนมีความสุขเลยสักคน มันจะมีสักครั้งไหมคะ ที่คุณหญิงย่ารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำกับลูกหลานนะ
คนอย่างฉันไม่เคยรู้สึกผิด หรือเสียใจกับสิ่งที่ฉันตัดสินใจทำ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตระกูลของเรา
แล้วตอนที่คุณหญิงย่าเห็นคุณปู่ตายต่อหน้าต่อตาเนี่ย คุณหญิงย่าไม่รู้สึกเสียใจเลยเหรอคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว มันเป็นอดีต แล้วฉันก็ไม่คิดว่าจะจมอยู่กับอดีตหรอกนะ
ก็เลยวาดอนาคตขึ้นมาใหม่ สั่งสอนให้ลูกหลานทุกคนใช้ชีวิตอย่างที่คุณหญิงย่าต้องการ งั้นพริมจะบอกอะไรให้นะคะ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง พริมจะเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ ถึงพริมจะเหนื่อยจนตายเนี่ย พริมก็ไม่มีวันยอมแพ้ค่ะ